เก็บแบบใหม่ตอนนี้เราก็มานั่งเก็บนะคะ
นี่นะคะ พวกพี่เราค่ะเป็นคนนั่งเก็บค่ะ กระท่อมกระท่อมสวยมากนะคะใบใหญ่ใหญ่ค่ะ
นี่นี่นี่ใหญ่ไม่ใหญ่ดูนี่ดูเทียบกันหน้า
ใหญ่ ใหญ่ค่ะ ใบใหญ่ใหญ่ค่ะ กระท่อมของเราสวยมากนะคะ ดูยายนกยายนกยายนกขยันมาก ฟันอย่างเดียว วันนี้ยายนกฟันอย่างเดียว
นี่จะนกมาสองร้อยพอ
<laughs> ได้สองร้อยก็เก่งแล้วนะคะวันนี้
เขียนไว้สองร้อย แต่รับเงินร้อยห้าสิบ